โอ้ ผมสวัสดีครับผมนะครับ ติดตามชมนะครับ ร้านนี้นะครับ จะโชว์ช้างให้ดูนะครับ ดูก่อน โอ้ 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 สวย สวัสดีครับ เอา กิน กินตีนไก่ กินปีกไก่ ปีกไก่ ปีกไก่ ย่อนิดนึง ย่อนิดนึง ปีกไก่ ปีกไก่ ย่อนิดนึง ย่อนิดนึง ดีมาก เอา หิว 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 ไม่เอา หิวก่อน หิว หิว เฮ้ ขึ้นมา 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 ลงก่อน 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 ลงก่อนเร็ว เอา หิวก่อน หิว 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 หิวก่อน หิว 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 ลุก ลุก ยกหน่อย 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 ยกไป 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 มานี่ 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 สูง ยกไป ยกไป ไป ยกไป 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 ไป ยกไป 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 ไป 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 เอาขา ขาด้วย ขาด้วย ขาขยับด้วย เฮ้ย เฮ้ย ขา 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 เฮ้ย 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 เก่งไหมอะ หันมานี่ครับ เดี๋ยวทำดีก็จะได้กินกล้วยลูก เออ เห็นไหม หมุนละหมุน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 ง่ายไหม หมุนหมุนอ่ะหมุนอ่ะเฮ้ยหมุนอ่ะหมุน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  โอ้กีสางากีสางา หมุนดีดี หมุนหมุนไหนหมุนหมุนหมุนแน่แน่แน่ แน่ทำดูทำดูทำดูทำ ทำอย่างนี้กันเหรอ แต่เพิ่ม เอามันดีๆกว่านี้หน่อย ไป อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนอ่ะหมุนอ่ะ หมุนหมุนหมุนอ่ะหมุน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  หมุนให้มันดีๆ หมุนหมุนอ่ะหมุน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 อ่ะหมุนอ่ะหมุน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 แน่แน่แน่ หมุนหมุนให้มันดีหมุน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  แน่แน่แน่ หมุน หมุนอ่ะหมุนอ่ะหมุนอ่ะเออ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 หมุนไปหมุนไปเออเออเออหมุนไปหมุนหมุนเออเออหมุน ดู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  ทำดีๆหมุนหมุนอ่ะ แน่แน่แน่ หมุน หมุน เป็นยังไงครับเป็นยังไง มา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  มา มาเร็วมา หมุนให้มันดีๆครับหมุนดีๆ หมุน หมุน หมุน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  ดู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  หมุน หมุนหมุนแน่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  หมุน หมุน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 เลยหมุนเลยหมุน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 ดีๆหมุนดีๆหมุนดีๆหมุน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 อ่ะหมุนหมุนอ่ะหมุนหมุนเออ เก่ง เก่ง มานี่มา ยกลงสูง ยกลงสูง นี่ ถอย ถอย ขาสูง ยก ยก ยกสูง สูง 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 เออ ไปเลย มันเนียนๆ หน่อย สูง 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 เออ เอานอนแอคชั่นข้างหนึ่งเร็ว นอนแอคชั่น แอคชั่น เอาลง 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 เอาลงเลย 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 สูง ขาสูง ให้เสมอกัน เสมอกัน สูง สูง เออ นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับน้องพูน Channel สวัสดีครับ